ว้าว มาครับ ลงไปอีก ครับ
ท่านนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโควิด
หาเรือก่อน
-19 ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก
ไปครับ ได้ว่ะ หาหมายมุดหมายมุด มุดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันรูเล็กจังวะ ไม่มีใครมาตัดต้นไม้เลยเหรอวะเนี่ย สวยดิ <laughs> อ้อมได้ป่าวะ เหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ นั่งแม่งเลย เออ เมื่อก่อนมันไม่มีนะไอเนี่ย เออ ไม่ใช่เดี๋ยวอีกทางหนึ่งแม่งเดินสบายเลย <laughs> ติดแค่ตรงนั้นอ่ะ ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาเดินเล่นเกาะสีชังกัน กว่าจะมาถึงหมาย เหงื่อท่วมมากับไปครับพาไปมาครั้งแรกโหแต่ร้อนมาก อันนี้ผมเลือกเป็นหมายอับลมเพราะลมเข้าอีกฝั่งหนึ่งฮะ ผมก็เดินลุยป่าเข้ามาฝั่งนี้เป็นปลายแหลมของแรกมันถ้ำพัง จะมีทางเดินเล็กๆเข้ามานะครับไป ตกหมึกกันดีกว่าครับผม ตีปาดหน้าเลยก็น่าจะดีนะ โดนแล้วครับ โดนเข้าแล้ว ถ้าจะไซส์ดีครับ โดนเข้าแล้วครับหนวดคู่มาเลย นะฮะ ตกหมึกสีชังโหนี้ไซส์ดีครับ เฮ้ยหนวดเดียวนี่หว่า เจ็บลุ้นที่หาย ครับ ครับ ลงไปอีก เอาวะตอนมัน เอาครับ สวยงามครับผมไซส์นี้ ตึง สวยๆครับ สีชังยังมีไซส์ดีๆอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับผม มาแล้วหล่อวะล่ะโอ้โหใจมันได้ครับตัวนี้ไปกลับบ้านไปครับ โอ้โหเล็กมากเนี่ย เอ้ยไปกลับบ้านครับไปแล้วโอ้โห ใจได้จริงตัวแค่นี้มันจับโย ก็วันนี้เรามาที่เกาะสีชังครับผม มาถึงก็9 โมงนะครับ ยังมีตัวอยู่นะน้ำวันนี้น่าจะสวยอยู่ครับ ตีไปก็โดนมีหมึกตามมาเป็นหมึกกระตอยบ้าง หมึกไซส์ดีมั่งครับค้าไซส์กันไปช่วงนี้ ไม่ใช่หมึกน้อยอย่างเดียวครับ สนุกครับวันนี้เดี๋ยวบ่ายๆเราก็กลับแล้ว ล้อฟรีเนี่ยผมแม่งน้ำหนักเกือบ100 โล <laughs> อันนี้ไปก่อน โอเคโอ้ยมีเชือกด้วยดีดี โอเคขึ้นเลยพี่ได้อยู่แล้วมีเชือกอ่ะ เหนื่อยเลย โอ้โห ตะไคร่ตะไคร่ ว้าวจุด เซ็กพอยต์ถ่ายรูปครับผม โอ้ไปครับเราชอบเข้าป่า ชิล เอนดูโรกันหน่อย ช่วงนี้ก็จะเดินข้ามเกาะได้นะ มีเดินไปเกาะเล็กๆทางฝั่งนู้นดีกว่า มาครับ เนี่ยปกติมันไม่ลงขนาดนี้นะ ปกติมันอยู่เหนือขอบเนี่ยเต็มที่ก็แค่เนี้ยอันนี้จะลงเยอะเลยอ่ะ นี่เดินคนเก็บหอยกันเพลิดเพลิน วันนี้เดี๋ยวเราพาเที่ยวกันครับ เราเดินไปเกาะตกกันเกาะนู้นดีกว่า หอยอะไรนะ
หอยกระปุก
หอยกระปุกโหตัวใหญ่เนาะ
อืม
หอยเสียบ
ดู หอยกระปุกเนี่ยหอยเสียบอะไรล่ะ นี่แค่
เหมือนหอยเสียบเลยเนี่ย
ล่ะ
หอยเสียบมันขาว
อ๋อหอยเสียบมะขาว เอาแล้วไม่ต้องตกแล้วหมึก
หาหอยนะ
<laughs> นานๆน้ำจะลงอย่างนี้ทีใช่ไหม ใช่ท่านต้องเป็นฤดูด้วย เต็มเลย ไปเต็มเลยอ่ะ ดองน้ำปลานี่เด็ดเลยวะ อ้าวแต่เดินมาเจอโยนี่เฮ้ยนี่มันยามานี่ตะกั่วเนี้ย
ไม่ใช่
ตะกั่วเนี้ยยามาปะเนี่ย วันนี้เราได้เดินมาถึง เกาะนี้ไม่เคยเดินมาตีเหมือนกันครับ โหแต่ว่า เนาะ ปกติมันจะเป็นร่องน้ำครับ ปกติเกาะนี้มันจะเป็นร่องน้ำ ที่เรือขับผ่านกันนานๆทีน้ำจะลงจนเดินข้ามได้ครับ อันนี้ถือเป็นอันซีนของที่เกาะสีชังนี่เลยครับ เพิ่งมาเดินหน่อย ไปปล่อยลงอย่าไปปล่อยลงตรงหอยนะ แหกนะ ตรงทรายตรงทรายโอเค ดูแลกันไปครับ ครับผมนี่ก็ เป็นอีกหมายหนึ่งที่สวยครับเดินมาตีไม่ได้ทุกวัน นี่น้ำลงก็ได้มาตีตรงนี้ครับ ผมยังไม่โดนตัวเลย มาตามหากันครับ สวย ฝั่งนี้คลื่นก็จะน้อยหน่อยฝั่งนี้น้ำลมก็จะตึงหน่อย ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าครับ โอ้ยใสดี ครับเดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันดีฝ่าตอนนี้น้ำลงเยอะแล้ว นะครับเมื่อกี้นี้ยังเดินลุยๆกันอยู่เลยตอนนี้แห้งแก๊กเลย แป๊บเดียวเองอะน้ำลงเร็วมาก ก็น่าจะขึ้นเร็วเหมือนกันนะฮะ ไปครับ ไปลุยกินเตี๋ยวกันดีกว่า ไปครับสะพานแหลมงู เดี๋ยวพาไปดูไม่ได้ตกนะครับเดี๋ยวผมพาไป เข้าหมายเพลินๆ พอตอนนี้เราออกจากท่ายายทิมแล้วจะไปสะพานแหลมงูกันต่อ โอ้โห โอ้โห ชิวอะครับเส้นทางเกาะสีชัง ตกหมึกไปขี่รถเล่นไป สวัสดีครับทุกคน ตรงเนี้ยหมายเด็ดเลยต้องน้ำเต็มนะเนี่ยหมายเด็ดเลยตีออกไปแล้วก็เนี่ยเข้ามา ส่วนเนี่ยอาจิก็ข้างหน้านี่เลย โอ้โห เด็ดไม่เด็ดก็ดูที่พื้นอ่ะ ตรงไหนเลอะก็ตรงนั้นอ่ะอย่างเงี้ย
ฉี่ลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาตกเดี๋ยวมาหมายนี้นะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นหมายนี้กัน โหไม่มีกองอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ไปครับร้านเจ๊อ๋อยหยุดบ่อย ทางเข้าทางไหนถึงแล้วนี่ไง ทางเข้าลึกลับ ลึกลับไหม แต่มี ลึกลับนะแต่มีป้ายบอกตลอดนะไป หาข้าวกินกัน ครับเพราะว่าเตี๋ยวอร่อยไปลุยกันครับ เอาโค้กน้ำแข็งครับ
โค้กสองแข็งสาม
จ้าขอพักก่อน อันนี้ร้านเจ๊อ๋อยหยุดบ่อย อร่อยแน่ครับ ไปครับ เตี๋ยวอร่อยมาก วันนี้ พอเที่ยงบ่ายๆน้ำลงแห้งแล้วครับคงไม่ได้ตกหมึกกันต่อแล้ว คงจะเที่ยวถ่ายรูปกันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวพาน้องเที่ยวถ่ายรูปดีกว่า เรือยังไม่ขึ้นท่านู้นเลยครับ ว้าว อันนี้จะเป็นพระราชวังครับ signature ของที่นี่ครับที่เขามาถ่ายรูปกัน สวยเลยครับแต่ถ้าลอยเรือมานะ หัวแหลมเนี่ยหมึกจับโคตรดีเลยครับ มาลอยเรือเนี่ยโหตรงนั้นแม่งสุดยอด แต่ว่าเราจะเอาเบ็ดเดินเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะนี่เป็นของ แบบว่า เขตวังครับ กลับแล้วครับ น้ำลงเยอะต้องมาลงเรือท่านี่ครับ เรือจอดเต็มเลย มาครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ วันนี้สวัสดีครับผม สวัสดี
ของบีบแกด้วยมัวตะเลงไปไหนวะ
ใช่ ไหนอะ ฮะ โอ้ โอ้ มึงไปไหน กลับบ้านเหรอ ครับ เอ๊ะ ตลกแล้ว ไปโรบินสันด้วยเนี่ยทำนาฬิกากับเปลี่ยนโปรโทรศัพท์ มึงกันเรื่องมากไอ้กู
ได้เต็ม เก็บหอย ได้เพียบเลยฮะ <laughs> หอยบาน มันไหมครับไปวันนี้
ยอดครับ
วันนี้มัน
เย็บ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 
เหมือนมาเที่ยวนะ
<laughs>
<laughs> เที่ยวหลายที่แต่ก็ยังไม่หมดนะที่เที่ยวเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปไหว้
ใช่
ศาลเลยครับเดี๋ยวไว้วันหลัง
เวลาน้อยครับวันนี้
โอ้ เวลาน้อยแต่ก็สนุกนะ
ครับผม
พอได้ตัวครับผมเลยโอ้โหหมึกเป็นถุงอ่ะเนี่ยหมึกเป็นถุงเลยอ่ะ <laughs> ครับผมไปกลับบ้านขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกดซับไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ FC ทุกคน